กราบสวัสดีน้อยน่ารักด้วยนะครับกับผมกับ Ragnarok Next Gen นะฮะ วันนี้นะครับหลังจากที่ตัวเกมนะครับหรือทางเพจนะครับเขามาถามแบบเป็นหินนะฮะว่าอะไรเสียงนาฬิกาอะไรโอ้โหประกาศกันขนาดนี้นะครับก็เลยมีคนถามมาค่อนข้างเยอะครับว่าพี่ครับ patch ใหม่จะเข้าแล้วนะครับผมควรดองอะไรไว้ดีครับพี่หรือว่ามีอะไรที่เป็น trick ที่ผมแบบควรเก็บไว้ไหมที่ผมควรทำวันนี้หรือเอาไปทำ patch หน้าหรือมีอะไรที่ผมต้องดึงณวันนี้เพื่อจะไม่เจ็บครับพี่คือผมเห็นพี่ดองนู่นดองนี่อะไรแบบนี้ผมจะทำตามเลยครับทำอะไรยังไงดีนะครับฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะแนะนำให้นะฮะว่ามันคืออะไรยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนไปนะครับมีของดีมาแนะนำนะครับเจน้ำแกฝากโปรโมทนะครับสปอนเซอร์ช่องเราก็ต้องทำตามให้เขาอยู่แล้วนะฮะเขาสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำนะฮะคือแกบอกว่าแกมีแพ็คนี้มานะครับคือจำนวนจำกัดนะครับต่อวันเนี่ยมันจำกัดว่ากี่แพ็คกี่แพ็คก็ว่ากันไปนะครับแพ็คใหญ่นะครับเป็นตัวแพ็คใหญ่นะครับราคาแต่ละวันอันเนี้ยอาจจะต้องสอบถามกันดูนะครับราคามันจะมีสวิงขึ้นสวิงลงนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับว่าใช้แพ็คนี้คุ้มหรือไม่นะครับอันนี้ลองตัดสินใจกันดูครับ ก่อนที่จะไปถึงว่าไอเทมอะไรที่มาและไฮไลท์และอะไรที่ควรจะต้องดองนะครับขออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับที่เซิร์ฟไต้หวันนะครับ patch class สามกับ patch นาฬิกาแยก patch กันนะครับแต่หลายคนเข้าใจว่ามาพร้อมกันจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะคลาสสามมาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับจากนั้นก็จะปล่อย patch นาฬิกาตามมานะครับคราวนี้อย่างเซิร์ฟของเรานะครับเซิร์ฟ C นะครับประกาศออกมาเลยว่าเป็น patch นาฬิกาเข้ามานะครับว่าเป็นนาฬิกาครับสิ่งที่มันตามเข้ามาเลยครับนั่นคือเลเวลของ monster อะไรต่างๆนะครับมันจะยกขึ้นไปสูงขึ้นนะครับแล้วมันก็จะมี stat การป้องกันอะไรที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Free Resistance Mem Defense Defense อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยมีความจำเป็นนะครับที่ต้องให้ผู้เล่นธรรมดาคนเดินดินที่ไม่ใช่สุลต่านนะครับสามารถฟาร์มได้ด้วยการเติมคาสามเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเลยคิดว่า น่าจะมาพร้อมกันนะครับอันนี้อันนี้ส่วนตัวล้วนๆนะฮะคิดว่าคาสามกับ patch นาฬิกาน่าจะมาพร้อมกันนะครับไม่งั้นคือจะฟาร์มกันได้ยากลำบากมากจริงๆนะครับในบางอาชีพนะครับและในบางคนที่ไม่ได้เปย์นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าน่าจะเข้านะครับฉะนั้นอันนี้ข้อมูลทั้งหมดที่จะบอกต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลอ้างอิงตามของเซิร์ฟไต้หวันล้วนๆนะครับเช่น rate การตีบวกอะไรก็แล้วแต่ส่วนพอมาเซิร์ฟ global ของเราเขาจะปรับตามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรืออาจจะปรับให้ลดลงเพราะถ้า patch ตีบวกมาเดี๋ยวคนสามัญชนคนธรรมดาจะตีบวกกันได้เยอะขึ้นสุลต่านจะไม่พอใจนะครับแล้วเดี๋ยวจะแบบฆ่าคนธรรมดาไม่มันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะครับว่าเขาจะปรับหรือไม่อันนั้นเดี๋ยวว่ากันหน้างานนะครับฉะนั้นตอนนี้ไปดูก่อนครับว่าข้อมูลของไต้หวันถ้ามาจริงและไม่ปรับเลยจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อย่างแรกนะครับสิ่งที่มันจะเข้ามานะครับที่หลายคนรอคอยมานานมากนะครับจะพูดกันถึงสองประเด็นหลักๆนะครับหนึ่งนะครับหินย้ายออฟนะครับกับสองนะครับหินกันลดนะฮะเพราะฉะนั้นไปทีละก้อนนะครับไปทีละก้อนนะครับหลายคนถามนะครับว่าหินกันลดมันคืออะไรนะครับมันคืออีหินเขียวๆนี่เลยครับนะครับถ้าใครเห็นนะครับในรูปนะฮะตอนนี้คืออย่างถ้าเป็นเซิร์ฟของทางไต้หวันนะครับมันจะมีกันลดโผล่ขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟอย่างเราๆมันจะยังไม่มีนะครับเนี่ยเดี๋ยวกดกดไอตัว refine ไปนะครับกด refine ไปนะครับเห็นป่ะของเซิร์ฟเราจะมีอยู่สองนะครับแต่ตอนนี้ของทางไต้หวันเขามีขึ้นมาถึงสามนะครับนั่นคือเขาจะมีการลดขึ้นมาอีกอันนึงนะครับคำถามคือการลดเอาไว้ทำอะไรนะครับปกติเวลาเราตีแหกนะครับไม่ขอกดให้ดูนะครับถ้าลดมาจะเลิกเล่นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเวลาตีเนี่ยมันจะมีโอกาสลดลงนะครับพูดง่ายๆคือถ้าตีแล้วมันพลาดนะครับมันจะมีแค่ของติดแดงก็คือของพังนะครับกับของเลเวลเนี่ยคือเท่าเดิมนะครับจะไม่ลดลงนะครับฉะนั้นจะตีได้เรื่อยๆนะครับดีต่อใจนะครับบางคนบอกโอ้พี่อย่างนี้บวกกันทะลุทะลวงเลยนะฮะบวกกันทะลุทะลวงนะครับจากใจตรงนี้นะครับหินกันลดนะครับเมื่อคุณใช้นะฮะเมื่อคุณใช้นะครับ rate การตีบวกจะลดลงนะครับ rate ถามว่าระยำตำบอลขนาดไหนนะครับนี่ครับนี่คือ rate การตีบวกนะครับวิธีการดูตารางนี้คำถามคือดูยังไงนะครับอธิบายให้เข้าใจนะฮะจะได้ไม่บอกโอ้โหพี่เปอร์เซ็นต์แม่งมั่วบวกกันไม่ได้ครับถ้าใครจะตีตามปกตินะครับคุณเอาช่องนี้ออกไปนะครับนี่คือ rate การตีติดตามปกติยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าต้องการตีบวกสี่นะครับโอกาสตีติดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสพลาดคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าคุณจะตีบวกห้าโอกาสติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่มันจะตีไม่ติด สี่สิบ นะครับโอกาสเลเวลลด ยี่สิบห้า แล้วก็โอกาสอาวุธพังไปเลยอยู่ที่ สิบ นะครับวิธีการดูแบบนี้นะฮะแต่สมมุติถ้าคุณใช้หิน anti นะครับหรือการที่แบบทำให้มันไม่มีการลดนะครับไอ rate ตรงเนี้ยนะครับเขายังแกะกันไม่ออกนะครับแต่ rate การตีบวกก็ไม่ทราบว่าไปแกะกันมาได้ยังไงนะครับหรือมีคนไปแบบแฮ็กระบบอะไรก็ไม่ทราบนะครับตอนนี้ Reddit คือโพสต์กันกระจายนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ rate นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ rate มันจะลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคำถามคือแล้วเมื่อไหร่ถึงจะใช้เมื่อไหร่ถึงจะไม่ใช้นะครับเอาสั้นๆนะครับส่วนว่าวิธีการคิดดีไม่ดีอะไรยังไงเดี๋ยวไปว่าอีกคลิปหนึ่งนะครับแนะนำแบบนี้นะครับถ้าใครนะครับยังตีไม่ถึงบวกหกนะครับถ้าคุณยังตีไม่ถึงบวกหกนะฮะแนะนำว่าครับให้ดองหินตีบวกไว้เลยครับรอแพทหน้าครับเพราะ rate ตรงนี้มันไม่ได้ต่างกันเยอะครับระหว่างการลดกับลดพวกนี้นะครับ rate ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับแต่ถ้าใครอยากจะตีขึ้นบวกเจ็ดณวันนี้นะครับ อันเนี้ยพูดยากครับ มันขึ้นอยู่กับว่า assumption ที่ตั้งคือยังไงนะครับ อย่างของพี่อย่างเงี้ย พี่รอ patch หน้าแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยว Excel คำนวณยังไง เดี๋ยวว่ากันนะครับ แต่ถ้าใครตอนนี้ตีบวกเจ็ดแล้ว ถ้าคุณอยากตีบวกแปดนะครับ ไม่มีผลครับ คุณอยากตีตีเลยครับ นะฮะ เพราะ rate หกจุดเจ็ด แบบกันแบบนี้มันไม่ต่างอะไรกับรถแล้วเอาขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งเหตุผลยังไงเราไปว่ากัน week หน้านะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งของอย่างแรกที่จะบอกให้ดองไว้เลยนะครับสำหรับใครที่รอคอยกันรถมานะครับ นั่นคืออันนี้ครับแร่นะครับกระเลวกระลาดอะไรทั้งหมดทั้งปวงที่ขายไม่ออกนะครับ ให้เก็บไว้นะครับ คุณได้ใช้ craft ในการทำรถแน่นอนนะครับ ในการกันรถคุณได้ใช้แน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือพวกหินตีบวกทั้งหลายนะครับ พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอีลูหรือโอลิหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เก็บไว้เลยครับ ยังไงคุณก็ได้ใช้ครับ patch หน้าใช้เยอะมากๆครับ เมื่อกันรถมันมาครับ มั่นใจเลยว่าทุกคนในเซิร์ฟ base จะมาอยู่ที่บวกเจ็ดครับ ทุกคนจะอยู่ที่บวกเจ็ดกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องเก็บไว้ครับ หินชิ้นถัดมานะครับ นั่นคือหินย้ายออฟนะครับ หินนี้หลายคนก็พูดถึงมากนะครับ เอาไว้ใช้ย้ายออฟนะครับ ซึ่งมันจะย้ายออฟจากเมืองอื่นไปอีกเมืองอื่นได้ครับ พูดง่ายๆคือหินย้ายออฟแมวนะครับ ออฟแมวนะครับ เคลียร์กันให้ชัดเจนนะครับ คือไอ้พวกนี้นะครับ เนี่ยคือไอ้พวกนี้นะครับ เราจะสามารถย้ายออฟแมวพวกนี้ไปได้นะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ มันจะไม่สามารถย้ายข้าม tier เมืองได้นะครับ เช่นนะฮะ ถ้าเราใช้ออฟพอนอยู่นะครับ มันจะต้อง transfer ไปออฟมอลล็อกก่อนนะครับ แล้วจากมอลล็อกนะครับ ค่อยย้ายต่อนะครับ ไปเป็นเมืองอิสลูดนะครับ จากอิสลูดครับ ค่อยย้ายไปเป็นพายอนนะครับ หลักการทำงานของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะ transfer ไปนะครับ ทุกครั้งที่คุณย้ายเมืองนะครับ เลเวลจะหายลงมาหนึ่งนะครับ เลเวลจะหายหนึ่งนะครับ และเมื่อเลเวลมันหายไปหนึ่งนะครับ มันจะ random stat ให้ใหม่ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ strength หกสิบ นะครับ ย้ายไปเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วจาก strength หกสิบ ครับ ย้ายไปต่อครับ จะเป็นออฟอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับ พอย้ายไปเป็นพายอนต่อครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมาเป็น strength นะฮะ เป็นอะไรก็ไม่รู้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำใจนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับคำนี้คำถามคือผม get ครับพี่ แล้วผมต้องดองอะไรหรือเปล่านะครับ ในการที่คุณจะทำหินย้ายนะครับ คุณจำเป็นต้องมี life skill ขั้นสิบนะครับ ซึ่งตอนนี้เลเวลเก้ายังยากกันอยู่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องดองอะไรครับ ทำใจไว้อย่างเดียวนะครับ แต่คำถามคือนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมควรหยุดทำออฟที่ผมอยากได้ แล้วผมทำพอนอย่างเดียว แล้วค่อย transfer เมื่อ patch หน้ามา ดีใช่หรือไม่นะครับ บอกแบบนี้นะฮะ มีการคำนวณออกมาเต็มไปหมดนะครับ เกลื่อนเน็ตหมดแล้วนะครับว่าการย้ายออฟแต่ละออฟมันต่างกันยังไงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเอาข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ของไต้หวันมาให้ดูเลยนะครับ อธิบายแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณใช้พอนอยู่ที่เลเวลสิบห้านะครับ เอาแบบสิบห้าเลยครับ แบบสุดขีดเลยครับ คุณต้องการย้ายพอนนะครับ คุณบอกว่าอยากย้ายไปพายอนครับ ย้ายไปเลเวลสิบสองก็พอใจแล้ว ตีอย่างเร้านะครับ คุณจะต้องใช้หินนะครับทั้งหมด นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ต่อแถวนะครับ ถ้าสมมุติคุณอยากย้ายสามแถวก็อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยแปด นะครับ ที่ไต้หวันนะครับ หินหนึ่งชิ้นนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเอาข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไหนมานะครับ ตีง่ายๆนะครับ ตีง่ายๆนะครับ คุณย้ายชิ้นหนึ่งอะนะครับ คุณใช้เงินประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ไม่ไม่ใช่เงินที่หาได้ในเกมนะฮะ นี่คือเพชรแดงนะครับ คุณต้องใช้ไอ้ตัวเพชรแดงครับ ยี่สิบ เอ็ม ครับ คำถามคือ ยี่สิบ เอ็ม ครับ ทำใหม่คุ้มกว่าใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อให้มันมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ work อะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับราคามูลค่าของมันนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยตัดสินใจกันเอาเองนะครับ บางคนบอกว่าเอออยากจะทำออกมาขายสุลต่านให้สุลต่านเขาดึง พี่ว่าสุลต่านเห็นตัวเลขเขาก็ไม่น่าจะดึงกันนะครับ เอาจากใจนะครับ สุลต่านทำใหม่น่าจะ work กว่านะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย นานาจิตตังนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวถ้าถามพี่นะครับ พี่ไม่รอนะครับ พี่จะทำสิ่งที่พี่อยากทำไปเลย อย่างตอนนี้ ต่อให้อย่างประดับพี่ตรงนี้นะครับ ชิ้นถัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องทำนะครับ เอ่อรู้สึกอันนี้จะเป็นออฟเนี่ยอย่างอันเนี้ยนะครับ เก้าเจ็ดเก้าเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับ ถ้าพี่ทำพลาดยังไงพี่ก็ไม่ transfer อยู่แล้วครับ เพราะมันไม่คุ้มครับ ค่าหินไม่คุ้มจริงๆครับ คือสำหรับพี่พี่กด Excel ทุกอย่างหมดแล้วครับ มันแพงกว่าทำใหม่เยอะนะครับ แล้วมา random ก็ไม่คุ้มครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ว่าพี่จะทำออฟแมวธาตุไปเลยนะครับ คือพี่คงไม่รอการย้ายมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยตัดสินใจกันดูเองครับ แต่ข้อมูลส่วนตัวไม่แนะนำให้ทำครับ คราวนี้มาดูต่อครับว่าสองเรื่องที่มันฮิตๆจบไปแล้วนะครับ เรื่องถัดมาที่ควรรู้คืออะไรนะครับ อย่างแรกนะครับ การ์ดที่เข้ามาใหม่นะครับ และหลายคนพยายามหาซื้อนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ กด Exchange ไปก่อนนะครับ การ์ดบางใบที่ patch นี้นะครับ จะหลุดแบบหลุดไปเลยนะครับ อย่างเช่นนะฮะ เออนี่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 ใบนี้ป่ะ ใช่เลยนะครับ ใบนี้นะครับ เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ ที่เพิ่ม cri damage โบนัสอะไรเงี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดพวกนี้จะหลุด meta ออกไปเลยครับ คือมันจะไม่ดีแล้วครับ มันจะมีการ์ดใหม่ที่โผล่เข้ามาให้นะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดของ patch อเดอร์บารันของเขาเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ cri บวกตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันดีกว่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องทำใจนะครับว่าการ์ดใบนั้นไม่ควรใช้แล้ว ถ้าใครมีอยากปล่อยรีบปล่อยนะครับ ก่อนที่จะขายไม่ออก นอกจากว่าเขาจะเอาไปลงสมุดนะครับ อันนี้แล้วแต่คนครับ คราวนี้มันจะมีการ์ดแบบใหม่เพิ่มเติมเข้ามาให้ครับ นั่นคือมันจะมีพวกการ์ดธาตุเพิ่มเติมเข้ามาให้ในประดับนะครับ ในประดับจะใส่การ์ดเพิ่ม damage ธาตุได้นะครับ ซึ่งคำถามคือจะใช้ดีหรือเปล่านะครับ อย่างตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าใครเป็นสายคินะครับที่แบบใช้ธาตุไฟอยู่นะครับ หรือว่าใช้ธาตุอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ คุณต้องลองเอาพวกนี้นะครับหยอดเข้า Excel นะครับ ซึ่ง Excel พี่เคยแจกให้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองไปกดกันเองแล้วกันนะครับ ว่า stat ของคุณเหมาะที่จะเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ แต่อย่างส่วนตัวนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าพี่เอา stat ตัวเองนะครับ ลองเข้าไป cal ดูนะครับ Buddy Knight นะครับไม่ได้แรงกว่าการ์ดธาตุเลยนะครับ แต่ปัญหาของพี่คือพอมาเล่นแอดครับ การ์ดธาตุมันไม่มีอยู่ที่ประดับครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังใส่ Buddy Knight ต่อนะครับ แต่ถามว่าเมื่อมันมีการ์ดอย่างอื่นที่มันเสริม crit damage มาได้นะครับ พี่คงปรับของชุดใหญ่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวตรงนี้นะครับ การ์ดที่แนะนำนะครับว่าจะให้ดึงนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าคุณจะต้องดึงนะครับ การ์ดพวกขนาดทั้งหลายแหล่นะครับ การ์ดพวกขนาดทั้งหลายแหล่นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ แนะนำว่าให้ดึงนะครับ แนะนำว่าให้ดึงนะครับ การ์ดพวกนี้นะครับ นอกจากว่ามันจะใช้ฟาร์มได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ เมื่อเลเวลมันไปเรื่อยๆนะครับ คนจะเริ่มเลิกฟาร์มครับ เมื่อเขาเลิกฟาร์มครับ ราคามันจะขึ้นด้วยตามหลัก mechanic ของตลาดของมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดึงเก็บไว้ก่อนครับ ยังไงคุณก็ได้ใช้นะครับ ลองคำนวณให้ดูแล้วเหมือนกันนะครับ ว่ามันดีกว่านะครับ ที่จะไปใช้การ์ดธาตุอย่างเดียวครับ damage ต่างกันเยอะมากนะครับ การ์ดธาตุพวกนี้หยุดไปก่อนเลยครับ ไม่ต้องให้ความสนใจแล้วครับ คุณมาดึงการ์ดพวกขนาดพวกนี้ไปเก็บเอาไปใช้ ยังไงก็ได้ใช้ฮะ และนอกเหนือไปมากกว่านั้นนะครับทำไมพี่ถึงแนะนำว่าให้ดึงการ์ดพวกอาวุธอะไรพวกนี้ไว้นะครับ เมื่อ patch หน้ามานะครับ อาวุธนะครับ คุณจะสามารถทำรูเพิ่มได้นะครับ หรือประดับอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณจะสามารถทำรูเพิ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดไซส์แบบนี้รีด damage ได้ดีกว่าการ์ดธาตุแน่นอน confirm นะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าจะใส่สี่ใบเป็นอะไรยังไงบ้าง mix การ์ดแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวปรับ Excel ให้ครับ แล้ววันที่ patch มันเข้ามาจริงๆครับ เดี๋ยวแจกแน่นอนครับว่ามันใช้อะไรยังไงดีครับ เดี๋ยวว่ากันครับ เพราะฉะนั้นสิ่งของหลักๆนะครับ หรือแนวทางการเตรียมตัวสำหรับ patch หน้านะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับว่ามีใบไหนหรืออะไรยังไงที่เราเล็งกันไว้นะครับ อันไหนที่จะหยุดทำตัวก่อนนะครับ แล้วรอ patch หน้าเราค่อยว่ากัน หรือจะทำเลยนะครับ อันนี้ลองตัดสินใจกันดูเองครับ เป็นได้แค่คำแนะนำเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นการที่ด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ